หรือนายพูน
ใช่ นายพูนเอาไหนมาส่งนะ
อย่าไปจับลง ไม่จับลงเลย นั่งสั้นใช่ นั่งดีที่ ในเรื่องมันพันพรือ หรือว่านายพูนบ้า
ก็จะไปคู่กันเลย
แหละ ก็นั่งสั้นดีๆ แล้วกันแรง ใช่วันนี้พบแต่โบคู่เนี่ย ในเรื่องมันพันพรือ ได้เห็นไรมา เอ้ มานั่งสั้นดีๆ คือมันพันนี้ ไอ้ไร ยักษ์มาแล้วครับ เฮ้ย ตอนนี้ยักษ์มาแล้วนายพูน แต่มันมากันเท่าไรอะ คนเดียวครับ แต่มันแหลงพรือมั่งอะ
ส่งให้คลุมทั้งสององค์เลยครับ
ชัดเลย ลูกจะรู้เรื่องอะ มันสั่งให้หม่อมพ่อส่งนักรบไปพบมัน ทำไมส่งนักรบมันอีพังตูเมือง แต่ไม่ฆ่าทุกคนที่มันพบแล้วมันจะจับพระนางอัญชนาไปเป็นเมีย นายพูนไปบอกใคร บอกแต่เยอะเมื่อกี้ ตันดอยไม่ใหญ่ ตันดอยเราไม่เย็นดี คุณตันดอย ยาตันดอยมาลอย อาลอมูเยตันนี่กินดอยไปกันละ ยาไม่กินอะไรนะ ตันดอย
พันพรือหมดเลย แล้วก็ชวนกันบ้าหมดเลยว่า
บ้าตายยายเลย
ใช่ปะนายพูนซาที่เจ้าเมืองเบลอกันเองฮะ
เบลอมึงเลย หนูยักษ์มาแล้ว
ฮะ ยักษ์มาแล้ววะพี่
มาอยู่หน้าเมืองนู่น ไปพลัดพราก หน้าพิษหน้าปอมหน้าลมหน้ากันโบพิษโบพันโบกันโพยกันไปกันอุบาทว์จัญไรกันยักษ์กันมาร อย่าให้ข้ามาถึงเมือง <coughs> ดีจ้าครูหมอหนัง อย่ายักษ์มันมา ดีจ้าครูหมอโนรา อย่าให้มามันยักษ์ ครูหมอหนัง ทั้งครูหมอโนรา เพราะแม่ศรีมาลาเป็นครูต้น แต่ลูกรักจะเข้ามาเข้าไม่รอด เบอร์ลูกรักจะรอดก็รอดไม่พ้น แม่ศรีมาลาท่านเป็นครูต้น โดพ่อขุนศรัทธาอยู่ท่าแค ศรัทธาพ่อเออนะพ่ออยู่ท่าแค เบอร์ตัดแต่พ่อเทพสิงหอนน้อง เทพแล้วเจ้าเอ้ยนะพ่อเทพสิงหอนเบอร์ซ่อนแล้วเซิบเซิบนะกันโตมาละน้อง เป็นเหล่าเจ้าเอ้ย เป็นลั่นนับตั้งแต่วันนั้นแล้วแหละ ลงแล้วพ่อเออไงพ่อลงเบอร์ลูกแต่งคนชงน้องไว้ตาละน้อง ครูหมอดีเหมือนกันนะ บนพึ่งไปไม่แล้วดิ ถ้าพ่อไม่ลงในคืนนี้ เบอร์บายศรีลูกอยู่ลง
หันไสพ่อ
และนุ้ยมาบัดได้นะ
พ่อทำไรแล้วคะ
บนครูราดูหมอลูก ไอ้ครูหมอดูรา
บนไสอะพ่อ
บนว่าไอ้นายห้างเอาเบี้ยเรามั่ง ไอ้ว่าอย่ายักษ์มา
ยักษ์มาแล้วอะพ่อ
มาแล้วลูก
อยู่ไหนแล้วคะ
อยู่หน้าเมืองลูก
มันมากันเท่าใดอะคะ
คนเดียวลูก
แต่ลูกบนตั้งนานเลยพ่อว่ามาเร็วๆ
ใช่อะลูก
ลูกอีฟันมานี่พ่อ
ฟันยักษ์เหรอ
ค่ะ
ลูกอีฟันมือไหนลูก
มือนี้ค่ะ มือนี้ค่ะ
ลูกสาวอีฟันยักษ์มือนี้
ค่ะ
มือนวลๆ พันนี้ฟันยักษ์ตายลูก
ฟันตายพ่อ
เฮ้ย มือนุ้ยนวลลูกเอ้ย หน้าทอง ไม่ใช่มันมือแม่มลูก มือแม่มึงคายมันก็แข็งกับชนมันลูก แต่มือนุ้ยหน้าทอง
ค่ะพ่ออย่าบีบที่พ่อ
ได้แรงมือลูกเอ้ย ตายขี้ เขาบอกว่าได้เมียสาวกินข้าวขาวขี้บนขอนนอนทรายลงไป ได้แรง นึกมือนวลๆ แบบนี้จะพ่อดุมแลอยู่
ไม่ได้พ่อ ใส่พ่อนะ
ไม่ พ่อดุมแลดิ
หันใส่
โอ้ เล่นว่าทุกไปวังเล่น รับแล้วนะ ทำไรเว้ย
ทำไรเจ้าเมืองเดียว
ไม่ไปอ่ะ เดี๋ยวไปเลย ไปอ่ะ เด็กเลย
ถ้าบ่ยอมแบบนี้ไม่ไหวเด้
เดี๋ยวไปเลย ก็เกือเก่งกันกงเหลงจ้องเหลงกะลาย แดงได้ด้วย
กราบถวายบังคมเพคะเสด็จพ่อเสด็จแม่ ตอนนี้ยักษ์มาแล้วนะคะ อ๋อ ลูกพิมพ์ ช่วยแม่ให้ปลอดภัยลูกนะ อย่ายักษ์จับแม่ไปลูกนะ แม่ปลอดภัยอยู่แล้ว ถ้าแม่ปลอดภัย แม่จะให้รางวัลลูกพิมพ์เต็มที่ลูกนะ
ปะ ชาตินั้น มันหนังรง หนังรงจูบคนแก่ ก็เรามาอ่านกัน
พ่อแลก่อนนะคะ
ใช่ลูก
ลูกถูกเอาเปรียบพ่อ
ใครเอาเปรียบนุ้ยลูก
แม่ค่ะ
ไหนเอาเปรียบพรือล่ะลูก
กับอีแก่ก็จูบ แต่กับลูกไม่ปัดแลเลย ไม่จูบเลย แล้วลูกเอากำลังใจมาแต่ไหนรบมาพ่อ
พ่อก็ไม่รู้แหลงพรือกัน พ่อก็อยู่บ้านเพื่อนใช่ปะ ไงไม่พ่อรู้แต่ว่าทำพรือมาแล้วนะ นุ้ยรบยักษ์ให้เต็มที่แต่ลูก เรื่องรางวัลหน้าที่พ่อ
รางวัลนะแต่พ่อเลยกำลังใจเยอะพ่อ แม่ไม่จูบ
ก็ปะนิ่มตลอดแบบว่า น่าเกลียดไหมวะ
ใช่เยอะพ่อ
คือถ้าแบบว่า ถ้าเหมือนว่าแม่มึงไม่จูบ ถ้าเป็นคนอื่นจูบไปลูก
คนอื่นจูบก็ได้พ่อ พ่อให้ใครจูบไปคะ
ถ้าเหมือนว่า ถ้าแบบว่า มันถ้าพ่อจูบหรอก
พ่อจูบก็มีกำลังใจเท่ากันเลยพ่อ เหมือนกับแม่จูบนั่นแหละ
จ้า ปานนั้นแหละ ไม่รู้อะไรกันนั่นใจ โอ้ พ่อก็ยังมุกเท่ากัน ใช่ไหมนุ้ย ค่ะ เออ ถ้าปานนั้น นุ้ยรบยักษ์กันเต็มที่ลูกนะ
ค่ะ
ก็บายบาย สำหรับพ่อนี่ลูกคือว่านะ เปิ้นถ้าแลกันด้วยความจริงเนื้อผ้าแล้ว พ่อใหญ่กว่าแม่มึง ไม่รู้ เพราะพ่อตรงนี้ผมตื้อผมดังอะไรอย่างนั้นก็อย่างนั้น ฮะ คราวนี้พ่อก็จะถือว่าจะไปว่าให้นุ้ยเต็มที่ เรื่องจูบให้กำลังใจลูก มีกำลังใจรบลูกนะ
ค่ะ
ขอให้ลูกจงดี อย่าแตนแม่มเที่ยวไหว้ครูนั่นเอง นี่จะเปลี่ยนอะไรนู้นวันนี้จะนาน โต้ย
ทำไรเจ้าเมือง
เดี๋ยวตมด้านหลังจะไปเหรอ
ตมเปรตแต่กุยก้ากันอยู่นู้น
อ๋อ เออ กันนุ้ยไปได้ลูก ไปรบยักษ์ให้ตายนะ
ค่ะ ลาก่อนนะพ่อ
โชคดีเด้อ
ลาก่อนแม่เออ ไปเลยน้องเออ ค่ะ
นั่นสูงปันคือแล้ว แต่เด็กเรียกแม่ แต่สูเรียกน้อง หมายถึงว่าเปล่า
ฉันเรียกน้องแล้วมีไรอะ
แล้วสูจักบัตรประชาชนเลยกันว่าสูอายุเท่าใดสมควรแหลงเรือ คิดปะนาน อันเด็กก็เรียกแม่ สูมาเรียกน้อง
ไม่ใช่จะเหมือ ของอะไรผัวรักเราต้องรัก ที่ทุกคนตอนนี้จะแลรู้ว่าอีกไม่นานแล้ว เราต้องเรียกพี่เรียกน้องกันแล้ว
เรียกใครอะ
เรียกใครอะ ถึงแม้มึงไม่จูบก็เบอร์ไป
ไม่รู้ป่ะเลย
อ๋อ คนแก่เดี๋ยวนี้ก็ปานนั้นกันแล้วนะ ตายโหง ไอ้เปรตนี่พบกับกู อ๋อ หน้ามาตาคาทองคามารมาแล้ว โอ้ละมารมาแล้ว ตัวน้องแก้วทองคามาตาปีดังว่าไม่ คุณมารจันใจจะต้องตาย ชีวิตมันต้องวอดวาย ทองหน้าไม่รู้อีไหวมันใส ทองอะทอง ยักษ์มาแล้วค่ะ
ฮะ
ยักษ์มาแล้วทองอะ มายืนหาวอยู่ว่ายักษ์มาแล้ว
น้องสุกุลตาบอกว่ายักษ์มาแล้ว ว่าเพื่อออกแล้วมันโยน ก็ชวนเล่นรบยักษ์เขายืนเกาวะ
เขาว่ายักษ์มาแล้วค่ะ
เฮ้ยไซ
แล้วไซเมื่อเรามารบยักษ์ละทอง
แล้วไปปรำไซ
ไปปรำมันไซ เรารบยักษ์เพื่อรางวัลทอง เออ ต้องการจะฆ่ายักษ์อะไรแต่งงานนั้นทอง
แล้วใครแต่งงาน
ใครแต่งงาน ฉันนี่แต่งเหรอ
แล้วมึงแต่งงานแล้วกูอะ กูได้อะไรขึ้นมามั่ง อีสูคนตา เออ กูไม่ใช่คนเล่นคนนะ กูสู้เพื่อนนั่น ไม่ออก กูเกิดมาตั้งชาติไม่เคยเล่นเพื่อนสักอย่างนะ เป้าหนึ่งที เต้าแต่กูทำไรมันต้องพอได้ไรมั่ง มึงเข้าใจไหม นะ มึงแต่งงานแล้วกูอะ กูอยากเกิดมาชาตินี้ กูอยากเป็นร้างร้านฉาบผิวตึกแรงเลยเนาะ นะ <coughs> ตึกทุกหลังมันเสร็จเพราะร้างร้านเพ แต่ส่วนมากตึกนี่พอฉาบผิวแล้วทาสีแล้ว แล้วร้างร้านสูขี้ควันทุ่มมัน เข้าใจไหม กูตากบันไดไอ้สูขึ้นไปที่สูง แต่ขึ้นสูขึ้นเสร็จไอ้สูผลักไดทุ่มผิดเรื่อง สู้ไปพอเราได้ไรมั่ง เนี่ยใช่เราแรง เข้าใจไหม <coughs> สูแลเราเป็นร้างร้านนะโย กูเป็นร้างร้านไอ้สูกูไม่ปรำเลวนะ กูบอกนะ หนึ่งข้อที่สองเรื่องเป็นหาเสียงให้ สจ. กูไม่หา
ไซอะทอง
เราจะได้ไร สูโยบายสูได้ร่ำได้รวย กว่าป้าเราได้ไรขึ้นมามั่ง หาเสียงให้ สจ. ก็เหมือนเพื่อนได้เป็น สจ. กูได้เป็นเด็ก เรื่องอะไรเลย เรื่องไม่กูมาปรำไหม
แล้วทองเอาไรก็บอกแล้ว
ก็บอกก็แต่เอาไร แล้วมีข้อเสนอมั่ง บอกฟังได้
ทองเอาไรอะคะ
เราไม่ใช่เอาไร เราถ้าว่า <coughs> เราฆ่ายักษ์ให้ตายก็เราลูบหน้าผากสูสักที
คันลูบหน้าผากทองน้อยลูบ 10 ทีค่ะ
สำเร็จ สำเร็จเรื่อง เอ้า การเราเป็นนักการเมือง มึงจำไว้กันนะ ถ้าว่าเราเป็น อบต. นี่กูสมมุติ เราทำโครงการขอพานสักตัวนี่ เราอย่าขอแต่พาน ขอถนนนั่นก่อน อ๋อ ว่ามึงทำโครงการแต่มึงจำกูไว้ แต่ถ้าว่าเราจะขอสะพานสักหนึ่งตัว แต่ถนนหน้าไม้ที่ตายายในให้ก็อนุมัติไปเลย ขอถนนก่อน ขอถนนเสร็จ พอก็รับไปในโครงการแล้วเว้ย เขาก็ส่งช่างไปสำรวจ ตัดถนน 4 กิโลก็พอป่วยก็ทำพานอยู่ดีเลยมึงเข้าใจไหม ทำได้พานกันนั่นแหละ แต่ถ้าเราทำโครงการขอแต่พานผีไหนมา นี่กูขอถนนเพื่อได้พาน อัลลอฮ์ ควังยาก โอ้ ไม่ยาก โคมในข่าว สจ. ดิน อ๋อ น้องบ่าวอ้วน ดินเทพกรำ ลิ้วๆ เลยเพื่อนกวน พี่จะขอลูบหน้าผากน้อง 10 ที ดินเทพได้ สจ. เลยไปไหนแล้ว ไม่รู้ ซะเรื่องเสียงถามมั่งในกูมอดินดิ <laughs> ศูนย์ พี่จะขอลูบหน้าผากหนึ่งที น้องให้ 10
ให้ 10 ค่ะ
มันไปอยู่บ้านเมียมาอยู่นี่ เล่งประนวดจังมันนะ <laughs> มันไม่ใหญ่มันดิน แต่ว่าเมียมันใหญ่ ดิน มันโตมาเจอมันเมียมันตันดูดอยู่เลย ไม่อันไปไหนไปเลย เมียฉวยตีนวีรำแกตาย ดิน นี่เป็นเรื่องเมียมันโกรธจังหวะ อีจัดเมียจัดไม่ถึงรองคลอกนึ รองคลอกกันจัดเมีย เมียฉวยตีนติดวี ลำไม่ตาย ว้าย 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 ว่างน้องว่าง มันต่ำ ต่ำเหมือนกูปะเนี่ย เตี้ยปะเนี่ย ซึ่งคนเราถ้าเตี้ยๆ ไปไหนให้แบกโอ่ง มึงจำกูเถอะ ใส่ไม้แบกรถใครได้แก่โอ่งกันต่อย อ๋อ มันนั่นล่ะ แต่ว่าคนเตี้ยๆ พันกูคิดได้เป็น สจ. ดิ มาโมยมา ไหนกูมาบอกไง พี่จะขอลูบหน้าผากน้องให้ถึงหัวแม่ตีนนะครับ
ได้เลยทองเออ ถ้าจะลูบอีกถึงไหนน้องไม่ใช่ว่าค่ะ
สำเร็จ โครงการอนุมัติแล้ว เรียบร้อยแล้ว ผ่านแล้ว อันนี้โดยแต่ว่าไม่เคยยื่นซองเลย ไม่ต้องประมูล แล้วได้แต่กูก็ใช่ไหม <coughs> ได้แต่มึงเรือมันได้แรงอกที่ได้ลูบหน้าผากไอ้หมอ มึงควังไอ้ลอดๆ น้อง กูลูบหน้าผากแต่ถึงหัวแม่ตีนหมอ มึงเข้าใจไหม คนเราลูบหน้าผากคนตั้งแต่หน้าผากถึงหัวแม่ตีน ทำทางมาละหมอ ไม่ท่าอะไรมั่งคือน้อง ทำโครงการ เอาโครงการทำให้เป็นมาได้ไหม มันทำทางมันต้องท่า อีบ้าแล้ว ถ้าลูบใต้ดอนได้ขึ้นมามั้งไง เดี๋ยวกูแต่ถ้าลูบหน้าผากแล้วได้ผล พบที่ควรแวะเราแวะ ที่ไม่ควรแวะเราผ่านได้เลยหมอ นะ ที่ทำนั่งร่มสักพักก็นั่ง อัลลอฮ์ ये बात कह दे मुझे मुझे ไอ้เรื่อง ไม่ใช่กูร้องเพลงให้มึงกูนี่ แต่ก็มุเจกากตาดุวามุเจกตาดุวา ฮัลโหล เมื่อกี้ เมื่อกี้ แต่มันแต่
อย่าร้องเพลงอยู่นะคะ
ไปเลย ค่ะ แต่พี่แหลงกับน้องตรงๆ น้อง พี่จะขอออกแทงยักษ์คนเดียว
พันพรือก็ทอง
น้องก็พี่จะขอออกไปแทงยักษ์เพียงคนเดียวเท่านั้นเอง
ใช่อะทอง
แล้วพาคนอื่นไปเอากาหัวทำเหยียดแหม่มเลย กูไปคนเดียวไม่ดีวะ เพื่อไอ้ลูบหน้าผากแต่ลูบแต่กู แหม
ทองค่ะ ทองอย่าลืมว่ายักษ์นั้นมันมีอาวุธพิเศษ
ไอ้ไร
บองไฟมันค่ะ บองไฟนั้นถ้ามันวีพันนี้ทองจะเกิดเป็นไฟกะไหลกันเผาบ้านผลาญเมืองค่ะ ถูกภูเขาภูเขาขาด ถูกทะเลทะเลแห้งค่ะ
มันวี
ค่ะ
เขาเรียกว่าบองไร
บองไฟกะไหลกันค่ะ
มีทั้งไฟทั้งไหลกัน
ค่ะ
ปิงเลย ปิงแน่ไอ้ไม้ มึงรู้ไหม มันวีถูกเขา เขาพังนั่น วี มันออกเป็นไฟมันนั่น อ๋อ ถูกเลเลแห้ง เหลือปลาไม่ตายหมด ตาย ถ้าถูกคนมึงจะกลายเป็นเถ้าถ่านทันที มันจริงครับ
ค่ะ
โอ้โห ไม่ธรรมดา ก็เรารวนกันเลย ว่าเราจะออกไปสักกี่คน ฮะ ทำท่ารวนเลยนั่น เนี่ยตัวบัดนี้กบได้มือใด <laughs> เหมือนบ่าวพวงเราในวังนั่นเลย พวงไหนพวงแจ้ง เพื่อนทำวัวแล้วก็หุ่นวัวก็ช่วยเถือช่วยทำเรียบร้อย พอเห็นวัวขาดทุนกูช่วยทำสู้เถอะ ไม่ใช่กูเอา มันขาดทุนแล้วแหละ แต่ถ้าว่ากำไรเราต้องเอากัน ไอ้ตัวปัญญานั่น พี่บ่าวมึง มึงแลหน้าคล้ายๆ กูไหม <laughs> มึงกูแลแต่เป็นวัวเป็นไรสู้ไม่ยืนนั่น ใช่ พอไงยินนั่นหน้าลบกอกเลยอย่าเล่นนั่น ไม่สู้นั่น
ไปออกไปหน้าเมืองค่ะ
เขากันนั้น ไป
ไปพร้อมกันค่ะ
น้องเดินทาง
ไปมอแล้วไปฆ่ายักษ์
ไปมา เลยไป เดินก่อนนะ เดินพร้อมกันเลย มึงไปก่อน ตะกวยมึงได้อยู่กลางกันใช่ไหม การเดินนี่เราต้องมีบริวารรอบคอบกันนี่ กูยอมอยู่หลังมึงเพื่อรักษามึง มึงไปก่อนนะ ให้มึงอยู่กลาง โอ้ยนะ ออกไปบ้าเลยไป อยู่กลางมันปลอดภัยจริง คนไม่มีบริวาร คนเราโบ้ต้องเข้าใจไหม ต้องมีโบ้ รอบคอบรอบด้าน <coughs> พี่น้องเท่ากับกำแพง โบ้กูมาเยียดไม่นั่น กูปกป้องมึงได้อัน นั่นแหละ ก็แล้ว มึงไปไหน อันบัวไอ้บัวมากตำไทยนี่แล้วอัน ออกมาจากทางกว้างหน้ามาราไวย์
จอมมารได้มีความร้องถามมา
กูอยากรู้เป็นใครจากไหนมา กรุณาเล่าให้ เพราะกูอยากได้ฟัง เป็นใครเนี่ย
อ๋อ กูชื่อสุคนธา
อีสุคนธา ไปไหนอะ เย็ดแม่ไม่ต้องยิ้ม ไม่ได้ยิ้มไม่เปรต นี่แหละมันยิ้มไปเลย หันนะยืนยิ้มอยู่ ควันมันทูน โอ้ หันเลย อ่ะ ทำตายเสียเบี้ยเรื่องพันนี้โย คืนนั้นที่เราไปนั่งแลหนังฉาย กูปั้นไปแลจ้าไว้ตะวันนั่งยิ้มกับกูอยู่ กูถือเหนียวหลามไปหอบ ใช่ไหม กูพาไปให้ดมยิ้ม <coughs> หลบมาปั้นแลเห็นยิ้มลาว กูซื้อจำเป็นไป พาไปให้ เห็นว่ายิ้มงาม พอพวกหนังฉายเปิดไฟขึ้นถึงว่าดอควันทูนกันเลย กูไปขอเหนียวหลามหลบจะไม่ เอาเลย ไม่ให้ใช่